ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ โอมเพชรยนต์ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Commuter สามจุดศูนย์ นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรอบๆตัวรถกันนะ คันนี้เป็นเบาะหนังสามแถวนะครับ สภาพดีไม่มีขาดไม่มีเปื่อยนะครับ ไม่ยุ่ย สภาพยังโอเคนะครับ หลังคาสะอาด แอร์เย็นนะครับ เป็นเกียร์แมนนวลนะครับ คันนี้ไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น นิดๆ อ่า แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ วิ่งรับงานสบายนะครับ คันนี้ ด้านหน้านะครับ เบาะก็ยังโอเคนะครับ ไม่ขาดไม่เปื่อยไม่ยุ่ย ดอกยางยังเต็มๆอยู่นะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆ อ่า ด้านท้ายสวยงามนะครับ ไม่มีทำสีไม่มีชนนะครับ คันนี้รับประกันได้ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูตัวรถจริงนะครับ ได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เก้า สอง แปด แปด สาม สอง แปด นะครับ โอมเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ เรามีรถตู้ในคลังกว่า สามสิบ คันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ